สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ในเดือนมีนาคมปี 2566 นี้นะคะ ก็จะมีปรากฏการณ์ทางโหราศาสตร์ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือจะมีดาวดวงใหญ่ 2 ดวงกำลังจะย้ายราศีค่ะ นั่นก็คือดาวเสาร์กับดาวมฤตยู ซึ่งดาว2ดวงนี้ย่อมจะส่งผลต่อดวงชะตาของชาวสิงห์ไม่มากก็น้อยนะคะ โดยเฉพาะดาวเสาร์นะคะที่กำลังจะย้ายเข้ามาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี ดังนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้แม่หมอจะมาขอรวบตึงมาสรุปคำพยากรณ์แบบย่อๆให้คุณได้ฟังนะคะว่าเมื่อดาวใหญ่ทั้งสองดวงนี้ย้ายแล้วจะส่งผลอย่างไรบ้างกับผู้ที่มีลัคนาสถิตในราศีสิงห์ผู้ที่เกิดในราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนโดยประมาณนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์กันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ก็จะย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 1 มีนาคมนี้แล้วเนาะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะ ดาวเสาร์เขาโคจรอยู่ในราศีมังกรนะ ซึ่งเป็นราศีที่ดาวเสาร์เขามีกำลังเข้มแข็งมากนะคะ และดาวเสาร์เดิมเขาก็เป็นดาวเจ้าเรือนอารินะ ที่หมายถึงอุปสรรคปัญหาศัตรูหนี้สินนะคะ เมื่อดาวอริของเรามีกำลังที่เข้มแข็ง ก็แปลว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะชาวสิงห์คุณทั้งหนักคุณทั้งเหนื่อยกับภาระปัญหาที่ต้องเจอ และในท่านใดที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็บอกได้เลยค่ะว่าคุณได้แบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้บนบ่าไหล่ของคุณมาโดยตลอด แต่เอาล่ะชาวสิงห์คะดาวเสาร์กำลังจะย้ายแล้วค่ะ แล้วก็พอยกออกไปนะแม่หมอมองว่าปัญหาภาระต่างๆนะที่คุณพบเจอที่มันเคยหนักหนานะมันจะเบาลง หรือว่าอุปสรรคทั้งหลายที่คุณต้องพบเจอมันก็จะค่อยๆผ่อนคลายลงได้ในหลายส่วนค่ะ แต่เราก็ต้องยอมรับเช่นกันนะคะ ชาวสิงห์ว่าดาวเสาร์ในรอบนี้จะย้ายมาเล็งดวงชะตาของคุณนะคะ มันก็แปลว่ามันจะมีจุดเสียที่เราจะต้องไม่มองข้ามไป เพราะว่าดาวเสาร์ในตำแหน่งนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นดวงพินทุบาทค่ะ ดังนั้นถ้าจะพูดในเรื่องของความทุกข์ใจ ความวิตกกังวลใจ ความเครียด ความท้อใจ สิ่งเหล่านี้ก็จะเข้ามาหาคุณเช่นกัน เอาล่ะ หลายคนอาจจะไปประสบปัญหาเกี่ยวกับความซึมเศร้า คิดมาก คิดเยอะก็ได้ และที่สำคัญนะคะ ดาวเสาร์ในปัตตานีก็แปลว่าในเรื่องของความรักคนรักนะ ดาวเสาร์จะเข้ามากดดันคุณในเรื่องนี้ค่ะ เอาเป็นว่านะ ถ้าใครที่อาจจะกำลังคบหาดูใจอยู่นะคะ หรือคนที่คุณกำลังอยู่ด้วยกันในปัจจุบันไม่ใช่คู่ที่แท้จริง ดาวเสาร์จะเข้ามาปั่นป่วนนะทำให้คุณกับคู่ของคุณไปต่อกันไม่ได้หรือมันจะมีเหตุให้ต้องเลิกราหย่าร้างกันก็ได้แต่ใดๆก็ตามนะคะแม่หมอมองว่าดาวเสาร์ที่ย้ายเข้ามาในรอบนี้เนาะก็ถือว่าจะมาพร้อมกับโอกาสที่ดีเช่นกันค่ะเพราะว่าดาวเสาร์กำลังจะย้ายเข้ามามอบความอดทนความไม่ยอมแพ้ให้กับคุณนะคะและก็จะทำให้ชาวสิงห์นะคุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นและจากนี้ต่อไปคุณจะมีความสำเร็จจากการกระทำของตัวเองสิ่งใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันต้องอดทนทำด้วยความเหนื่อยยากมันต้องรอคอยก็แปลว่าในท้ายที่สุดคุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าในภายหลังเรียกว่าเหนื่อยแล้วมันจะประสบความสำเร็จเหนื่อยแล้วมันจะมีทรัพย์สินเงินทองที่มากขึ้นเหนื่อยแล้วคุณจะได้หลุดพ้นจากคนไม่ดีหลุดพ้นจากคนที่จ้องเอาเปรียบคุณมาโดยตลอดแบบนี้แม่หมอมองว่าเหนื่อยก็คุ้มค่าอยู่นะคะ และดาวดวงต่อมาที่จะย้ายราศีก็คือดาวมฤตยูค่ะสำหรับดาวมฤตยูจะย้ายในวันที่8มีนาคมเนาะและดาวมฤตยูนี่แหละแม่หมอมองว่านะคะจะเป็นดวงดาวที่นำมาซึ่งความสมหวังความสำเร็จให้กับชาวสิงห์มากกว่าในช่วงที่ดวงดาวยังโคจรอยู่ในราศีเมษอย่างแน่นอนเนื่องจากในช่วงก่อนหน้านี้ดาวมฤตยูโคจรร่วมกับดาวราหูซึ่งก็เป็นคู่ดาวบาปเคราะห์นะคะก็ทำให้ช่วงเวลาที่เขาอยู่ร่วมกันเนาะก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความไม่ต่อเนื่องนะคะจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณทำอะไรก็ตามมันติดขัดมีปัญหาแล้วมันแก้ไม่ค่อยได้และในหลายคนหลายท่านก็อาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชื่อเสียงเครดิตต่างๆเอาละค่ะชาวสิงห์คะจากนี้ต่อไปอีกประมาณ7ปีนะคะดาวมฤตยูกำลังจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพกัมมะของคุณกัมมะหมายถึงอาชีพการงานภาระหน้าที่ธุรกิจการเรียนการศึกษาเมื่อดวงดาวย้ายเข้ามาอยู่ในภพนี้นะก็หมายถึงจะเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานของคุณนะชาวสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะหลายคนมีโอกาสจะได้โยกย้ายเปลี่ยนงานเปลี่ยนอาชีพหลายคนจะได้ไปเริ่มต้นลงมือทำในสิ่งใหม่นะคะหรือในท่านใดนะที่อาจจะทำงานในรูปแบบของการค้นคว้างานวิจัยนะอาจจะเป็นงานโหราศาสตร์เกี่ยวกับความเชื่อนะคะหรือจะเป็นงานที่มันทันสมัยงานต่างประเทศงานออนไลน์นะคะสิ่งเหล่านี้จะนำความสำเร็จมาสู่ตัวคุณแบบคาดไม่ถึงนะคะและถ้าหากท่านใดนะชาวสิงห์คุณมีดาวศุภเคราะห์ตั้งรับอยู่ในราศีพฤษภนะไม่ว่าจะเป็นดาวพุธหรือดาวศุกร์ก็แปลว่าคุณจะเกิดเรื่องดีๆเข้ามาจะมีโชคดีทางการงานเข้ามามีเกณฑ์จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่นอกจากนี้ก็ถือว่าดวงดาวจะนำมาซึ่งความมั่นคงในชีวิตของคุณอีกด้วยเนาะเพราะว่าดาวมฤตยูเขาก็จะโคจรไปยังภพพันธุของคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะชาวสิงห์ท่านใดนะคะนอกจากจะได้ทำงานใหญ่แล้วมีความสำเร็จเกี่ยวกับการงานตำแหน่งหน้าที่ธุรกิจแล้วคุณก็ยังมีโอกาสมีเกณฑ์นะในเรื่องของการที่จะได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอาจจะได้ย้ายบ้านหรืออาจจะเปลี่ยนรถคันใหม่แบบกระทันหันก็ได้ค่ะภาพรวมแม่หมอมองว่าดาวมฤตยูจะย้ายเข้ามากระตุ้นความคิดไอเดียจะทำให้คุณมีความสร้างสรรค์ที่มากขึ้นและก็จะเป็นสิ่งที่เข้ามาทำให้ชาวสิงห์จะอยากมีความก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นแต่เอาล่ะดาวทุกดวงเขามีความหมายทั้งดีและเสียค่ะดังนั้นเมื่อดาวมฤตยูมาอยู่ในตำแหน่งนี้สิ่งที่คุณต้องระวังนะคะมันก็คือจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะไปตัดสินใจผิดพลาดในงานที่ทำนะหรือบางทีคุณอาจจะต้องไปพบเจอแต่กับงานด่วนงานเร่งงานกระทันหันเข้ามาอยู่ตลอดก็ได้ประมาณนี้นะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจาก Channel พี่คิม563ด้วยนะคะยังไงแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะหรืออาจจะช่วยกันเขียนคำแนะนำคำติชมทักทายใต้คลิปนี้นะเพื่อที่จะได้ให้แม่หมอนำไปต่อยอดนำไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ